คุณผู้ชมคะตลอดทั้งวันวันนี้ได้เห็นนายกรัฐมนตรีเดินสายพบกับสื่อมวลชนซึ่งเป็นสื่อมวลชนสิ่งพิมพ์นะคะซึ่งเป็นไปตามรูปแบบการทำงานที่นายกรัฐมนตรีระบุว่าต้องเดินสายรับฟังความคิดเห็นในรูปแบบ New Normal ค่ะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีกำหนดเป้าหมายการเดินสายพบปะผู้บริหารสื่อสิ่งพิมพ์ไว้สองแนวทางก็คือประเด็นที่คนไทยและประเทศไทยควรจะให้ความสำคัญกับสถานการณ์ในปัจจุบันและปัจจัยที่จะช่วยผลักดันไปสู่ความสำเร็จ พร้อมกับยืนยันว่าการพบสื่อไม่ได้ต้องการสร้างคะแนนนิยมแต่เป็นการหารือรับฟังข้อเสนอเดินหน้าประเทศร่วมกันในช่วงสามปีถัดจากนี้ นายมงคลบางประภานายกสมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยระบุว่า ไม่ใช่ครั้งแรกที่ผู้นำประเทศพบกับสื่อมวลชน แต่เสนอให้นายกรัฐมนตรีได้พบสื่อที่ไม่ได้ดำเนินกิจการในเชิงพาณิชย์ด้วยเช่นองค์กรสื่อที่จะร่วมกันสะท้อนปัญหาโดยเฉพาะการออกกฎหมายส่งเสริมจริยธรรม รองศาสตราจารย์นันทนานันทวโรภาสคณบดีวิทยาลัยสื่อสารการเมืองมหาวิทยาลัยเกริกเชื่อว่าจะไม่เป็นผลเปลี่ยนแปลงต่อการนำเสนอข่าวถึงแม้ว่ารัฐบาลอยากให้สื่อช่วยนำเสนอผลงานของรัฐบาลในเชิงบวกรัฐบาลจะอยู่ครบสี่ปีตามกฎหมายหรือไม่ขึ้นอยู่กับผลงานการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจและคะแนนนิยมจากประชาชน